สวัสดีเช้า ปีใหม่นะครับเพื่อน ปี 2568 ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ 7 โมงกว่าๆนะครับเพื่อน โอ้โห ที่บ้านผม ที่บ้านแฟนนะครับ หมอก <laughs> หมอกเต็มเลยครับเพื่อน มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย ปกตินี่ ข้างหน้าผมนี่มันจะเป็นภูเขานะครับเพื่อน ด้านหน้าจะเป็นภูเขา ตอนนี้คือ แม้แต่ภูเขาก็ไม่เห็นนะหมอกขึ้นเต็มเลย ถ้าใครแบบมากางเต็นท์นอนตามที่แถว บนดอยบนอะไรเนี่ยคือแบบโอ้โหน่าจะตอนนี้น่าจะ ได้ชมทะเลหมอกแบบเต็มๆเลยนะครับ ดูครับเพื่อนวิว วิวยามเช้า หมอกขึ้นมาเต็มเลยครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ โอเค ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูครับเพื่อน <laughs> คืนก็ฉลองปีใหม่ที่บ้าน บนดอยนะกับบรรดาญาติๆกับพี่น้อง <laughs> นี่ก็สนุกสนานดีเหมือนกันครับผม อากาศก็เย็นพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ครับผมก็ให้ดู <laughs> บรรยากาศโดยรอบนิดนึง <laughs> เช้าปีใหม่อีกรอบครับเพื่อน ก็ เดี๋ยวขอตัวไป <laughs> ทำธุระแป๊บหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าแฟนทำอะไรอยู่ เช้า ผิงไฟกันด้วยครับ <laughs> หนาว ไม่อยู่กัน ไม่รู้ว่าทำ กับข้าวอยู่หรือเปล่า อ่ะอเมไปไหนอเม ฮะ งาน ปีใหม่ของชนเผ่าลาหูนะครับผม ด้านขวาด้านซ้ายนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดู ขับรถอยู่ อันนี้ก็จะมีหลายชนเผ่านะครับ แต่ละหมู่บ้าน ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับเพื่อน มา ปีที่แล้วก็มานะครับ <laughs> ปีนี้ก็มา มาเดินเที่ยวครับ ดูชมบรรยากาศ วัดสวยในอำเภอแม่สรวย ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อน คนเยอะไหมเนาะวันนี้ โอ้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ดูโล่งๆหน่อย
ง่วงมากเลยอะ นอนแค่แป๊บเดียวเอง
เอ้ย
6 โมงก็ตื่นแล้ว
มีที่จอดร่มๆไหม โอ้ มีที่จอดร่มๆ แต่พี่หมานอน
มอไซค์
มอไซค์จอด
มาก็มอไซค์
โอ้ เขาก็จอดที่ร่มๆกันเหมือนกัน อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับเพื่อน แต่เราต้องเดินเข้าไปอยู่นะครับ
เนี่ย
โอ้ คนเยอะ
นี่ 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 มอไซค์
หาที่จอดรถกันก่อนนะ เดี๋ยวไปเดินชมวัดกัน ซุ้มอยู่เลยนะครับ นี่ทำประตูวัดใหม่เนี่ยสวยมากเลย
อันนั้นมันก็สวยนะ
ซุ้มอันนั้นก็สวยใช่ไหม
จะกินอะไรกันจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ แต่ซุ้มอันนั้นมันก็สวย แต่อันนี้มันสวยกว่า
อันนี้สวยกว่าใช่ไหม เขาทำใหม่นี่ไง
สวย
สวย สวยทุกอันเลย
สวยทุกอันเลย
แม่บอกว่าไม่เบื่อแล้วเขาทำใหม่
ไปดูข้างในกันครับ ทำใหม่ ทำใหม่ ประตู ล่มแล้ว ใครยังชั่ว อันนี้ทางเข้า ทางเข้าหรือเปล่า อันนี้ไงทางเข้าอยู่นี่ อ้าว อะไรอะลูก ไป อ้าว พี่ฟ้าไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันอยู่นี่
นี่พี่ฟ้าอยู่นี่ นี่ไง อ้าว คนเก็บตั๋วไปไหนแล้วเนี่ย ไม่มีคนเก็บตั๋วไม่เป็นไร เพราะว่าเราซื้อมาแล้ว ไป ว้าว ครับ อ้าว เดินดีๆครับ เดินดีๆ เอ้ย แม่บอกว่าเดินดีๆ โอ้โห เฮ้ยอะ กระจก
สวยมากป๊า
สวยมากเลย โอ้โห
อุ้ย
<laughs>
กลับมาอีกครั้งกับ
เอ้ย เฮ้ย อายา ทางไหน ทางนี้เหรอ โอ้โห มากันแต่หัววันครับเพื่อน แดดร้อนมากเลย
ยี่หลบเวลาก็อยู่
เหมือนถูกเผาเลย
โอ้
ถ่ายรูปกันนะ
นู่นไปถ่ายตรงนู้นไหนป้า เดี๋ยวป้าถ่ายให้ โอ้ เอจะไปไหนขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่
โอ้ นี่ครับบรรยากาศมุมสูง วัดแสงแก้วโพธิญาณ <laughs> รอบที่สอง
ก็ขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปก็ไปทางนู้น อ๋อ โอเค
แล้ว
เอาเดินกันดีๆนะ สองคนนี้ โอ้ นู่นแม่แม่อยู่ไหน
ไม่เอา
แม่แม่อยู่ข้างล่างนู่น เอาเดินดีๆครับ
ดูสิ
ครับ
ระวังตกลงไปตายด้วย
เดินขึ้นไป ระวังตกด้วย
โอ้พี่ฟ้าก็เล่นเกมเดินไปด้วย
พี่ฟ้านี่ ไม่ไหวเลย โอ้ นี่ไง โอ้โหนี่มีถ่ายรูปด้วย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าพี่ฟ้าไม่ได้เดิน พี่ฟ้าไม่ได้เดินเดินไปเล่นเกมพี่ฟ้าเดินไปถ่ายรูป
โอ้เดินไปถ่ายรูป โอ้ มันร้อน มันร้อนเปรี้ยงเลย
เราอยู่ข้างบนนี่ดู
อู้เป็นไงล่ะดูเสียวมากเลย
อันนี้น่ากลัว
<laughs> อู้ดวงล่างเลยเพื่อน อู้ดูเสียวขาเลยเวลาเดิน
ดูข้างล่างสิ น่ากลัว เรากลัวมาก
แม่แม่อยู่ไหนโทรหาแม่แม่สิ ไหนแม่แม่อยู่ไหน
แล้วก็จุดแตกก็เราต้องทำแบบนี้
เรียกแม่แม่สิเอาไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น เอาถ่ายรูปไหมป๊าป๊าถ่ายรูปให้ ฮะ ล่างมันก็เสียวไง <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่กระโดดไม่กระโดดลูก
ป๊าดู ป๊าดู
ครับผมครับนี่ไงโอ
อื่น อื่นข้างล่าง้
นู่น <laughs> โอ้วิ
โอ้ พอตัวใหญ่
วด้านบนนะครับเพื่อน
แล้วตกลงไป
วิวรอบภูเขา
ตายเลย
โดยรอบที่สกายวอล์กนะครับเพื่อนที่วัดแสงแก้วโพยานเลยนะ อ้าว นะครับ มาชมห้องใหม่นะครับผม ที่ เอาตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ดอกไม้ เอาดอกไม้ เอาดอกไม้ เร็วไปยืนกับดอกไม้ เร็วไปยืนกับดอกไม้ เลย เลยนู่น ไปยืนกับเมฆเลยครับ เร็ว เลยตรงนี้นี่ เอาตรงนี้ไหมกับนางฟ้า เอายืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้ เอาดอกไม้ เอา โอเค อ้าว หนึ่ง สอง อ่าฮะ ทำไมแฟลชไม่ขึ้น อะไรอะเมฆ ฮะ กลัวอะไรอะ <laughs> เอาตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมกับนางฟ้า